สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อเพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ มีคนหลายคนเลยอยากรู้ว่าคลื่นนะคะ จากมารนะคะที่ส่งมา หรือว่าคลื่นสนามแม่เหล็กโลก หรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรต่างๆนานานะคะ ที่เป็นกระแสแห่งความลบพลังงานลบพลังงานมืดที่ถูกปล่อยมาในช่วงนี้ที่ทำให้ทุกคนหงุดหงิดจิตตกซึมเศร้าท้อหมดแรงป่วยปวดหัวแบบนี้นะคะ คือเป็นพลังงานลบๆทั้งนั้นเลย เพื่อที่จะจู่โจมคนที่ทั้งร่างกายอ่อนแออยู่นะคะ คนที่ทั้งร่างกายอ่อนแออยู่ แล้วก็คนที่ทั้งจิตใจอ่อนแอมีเรื่องเครียดวิตกกังวลสะสมมาอยู่นะคะ เราเป็นจุดอ่อนปุ๊บนี่มันจู่โจมขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่มันก็จะกัดกินเราพยายามเจาะเข้ามา ในกายในใจเราให้ได้นะคะ ตรงนี้มันเป็นคลื่นกระแสที่แล้วมารตัวนี้เก่งด้วยนะคะ มารตัวนี้เก่งด้วย อันนี้เทวดาบอกมานะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะสู้มารได้นะคะ พี่มิ้นเน้นหลายคลิปแล้วนะคะ เน้นหลายคลิปที่พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ นั่นคือตัวสตินั่นเอง อย่ารำคาญคำว่าตัวสตินะคะ อย่าไม่อินกับคำว่าสตินะคะ นึกว่าสตินี่จะต้องไปเดินจงกรมนั่งสมาธิไปเข้าวัดอย่างเดียวถึงจะมีสติได้ไม่ใช่เลยนะคะ สติคือรู้เท่าทันนะคะ รู้ตัวตอนนี้เนี่ยอย่างพี่มิ้นพูดไปแล้วก็มี action ด้วยอย่างเงี้ยพี่มิ้นก็รู้ว่าพี่มิ้นเขย่าตัวนะ พี่มิ้นชี้นิ้วจิ้มนิ้วอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยคือสติรู้ตัวนะคะ แล้วก็อารมณ์ความรู้สึกนะคะ อารมณ์ความรู้สึก กายของเรามันเคลื่อนไหวใจของเราอยากพูด ใจของเรามีการนึกคิดที่จะพูด ใจของเรากลั่นกรองว่าจะพูดข้อมูลว่าอะไรก็รู้นะคะ แล้วก็มีอารมณ์ตอนนี้พี่มิ้นก็กำลังอารมณ์สบายๆ อารมณ์ประมาณมีไฟนะคะ ในการที่จะถ่ายทอดข้อมูลดีๆสู่ทุกคน อย่างเงี้ยพี่มิ้นก็รับรู้กระบวนการทุกๆอย่างอย่างเบาๆ อย่างเบาๆ อย่างเบาๆ รับรู้ไปด้วยพูดไปด้วยแบบนี้นะคะ เนี่ยคือสติง่ายๆเลยนะคะ สติเท่านั้นนะคะ จะกั้นกระแสมาร แต่ว่าโอเคอาจจะกั้นกระแสมารที่ทำให้ มันเจาะเข้ามาแล้วแหละ มันเจาะแล้วเราคิดลบไปแล้ว มันเจาะแล้วเรากังวลไปแล้ว มันตุยตุยขึ้นมา มันเหมือนเป็นมวลแห่งความมวลมวลเศร้าๆ ดึงดูดดูดดูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าคำบรรยายเกี่ยวกับสภาพอารมณ์จิตใจนะคะ เนี่ยมันก็จะมวลมวล มันก็เหี่ยวเหี่ยว มันก็อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เนี่ยแต่เมื่อมีสติรู้ทันเหี่ยวปุ๊บนะคะ เราสูบลมไป สูบลมไป สูบลมด้วย เฮ้ย เรารู้แล้วอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยมันแบบตื่นตัวขึ้นมานะคะ ตื่นตัวขึ้นมา นะคะยืดแขนขึ้นนะคะยืดแขนออกอย่างเงี้ยนะคะทำให้ร่างกายกับใจนะคะมันมี กายกับใจมันมีสมาธิแบบสัมพันธ์กันเป็นจังหวะอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีการเคลื่อนไหวมีการเคลื่อนไหวแบบเนี้ยเนี่ยให้ทำอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทุกๆอย่างมันจะดีขึ้นทั้งระบบร่างกายนะคะระบบเลือดที่ไหลเวียนเพราะว่าเวลาที่เราซึมเศร้า ร่างกายทำอะไรคะไม่ก็นอนแผ่อยู่เฉยๆไม่ก็นั่งจมปักจิ้มมือถือเนี่ยคือเขาเรียกว่าอิริยาบถของร่างกายที่มันน่าจะป่วยอยู่แล้วนะคะนั่งจมจะจดจับเจ้าอย่างเงี้ยนะคะมันก็เคลื่อนเลือดลมมันก็ไหลไม่ดีนะคะแต่ถ้าเกิด ซึมเศร้านะคะจะสังเกตนะซึมเศร้ามีใครเดินเล่นบ้างนะคะ <laughs> ซึมเศร้ามักจะเหี่ยวๆอยู่ที่บ้านนั่งๆนะคะจะขี้เกียจออกกำลังกายแบบเนี้ยนี่คือพวกซึมเศร้านะคะถ้าเกิดออกกำลังกายเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นซึมเศร้าหรอกดังนั้นจะต้องแก้เกมนะคะจะต้องแก้เกมด้วยการที่นำพาร่างกายออกไปสู่อิริยาบถที่มันเคลื่อนไหวนะคะอันนี้คือวิธีแก้เนาะวิธีแก้นี้เราก็มาย้ำกันอีกทีหนึ่งส่วนนะคลื่นของมารเวลาเขาปล่อยมาทีหนึ่งเนี่ยนะคะปล่อยมาทีหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่นานขนาดไหนนะคะครั้งแต่ละครั้งไม่เหมือนกันนะคะแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน นะคะบางมารบางตนนะคะมารบางตนและนะคะและเหล่ามนุษย์ต่างดาวที่ทำงานร่วมกับมารเนี่ยบางคณะนะคะหรือว่าบางครั้งอ่ะเอาเป็นว่าบางครั้งบางวาระเนี่ยปล่อยออกมาอยู่เป็นปีนะคะแต่ครั้งนี้นะคะเทวดาบอกมาว่าอยู่ประมาณเดือนสิงหาอยู่ในช่วงเดือนสิงหานะคะซึ่งมันสัมพันธ์กับเรื่องของระบบสุริยะเรื่องสัมพันธ์กับพายุสุริยะนะคะมันคือเขาเรียกว่า แกนโลกมันเอียงนะคะอันเนี้ยพี่มิ้นท์อ่ะไม่ค่อยแม่นอ่ะนะคะไม่ค่อยแม่นอ่ะแต่ฟังมาอยู่ว่าแกนโลกมันเอียงนะคะแล้วมันก็สัมพันธ์กันกับสนามแม่เหล็กโลกนะคะในคลื่นที่มาจากพายุสุริยะเนี่ยใครมีความรู้ก็ไปศึกษากันเอาเองหรือว่าใครหรือว่าอยากจะรู้เพิ่มเติมก็ไปศึกษา ในที่ที่เขามีบอกอะ Google หรืออะไรไปก็ได้แต่พี่มิ้นรู้พอหลวมๆพอรู้ว่ามันอ๋อไอ้จุดนี้แต่ทำงานด้วยกันยังไงช่างมันเถอะปวดหัวนะคะไม่เป็นคนไม่ค่อยชอบข้อมูลเยอะนะคะเป็นคนที่อยากเบาอะอยากเบาอยากสบายรู้ประมาณแค่นี้รู้หลวมๆแล้วก็วางรู้หลวมๆแล้วก็วางเพราะว่าเอาหน้างานดีกว่านะคะรู้ว่ามันมาจากไหนเหมือนกับคนที่แทงเหมือนกับคนที่ยิงเราอะนะคะยิงเราปุ๊บนะคะ สิ่งแรกที่เราควรทำคืออะไรคะหาว่าใครยิงหรือไปโรงพยาบาลนะคะเวลาถูกยิงแล้วเราต้องไปโรงพยาบาลนะคะต้องไปให้หมอเนี่ยเอากระสุนออกก่อนนะคะไม่ใช่มานั่งถามว่าเฮ้ยเขาใช้ปืนอะไรยิงเขาใช้กระสุนอะไรยิงแล้วก็ปล่อยคาไว้อย่างเงี้ยแหละเพราะว่าตัวเองมัวแต่ไปหาคำตอบว่าอะไรนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรานะคะอยากจะแบบเหมือนกับเราต้องดูอะนะคะว่า อะไรมันคือสิ่งจำเป็นนะคะสำหรับพี่มิ้นเป็นอย่างนี้นะแต่สำหรับคนที่เขาชอบศึกษาความรู้ชอบมีความรู้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่จริตคนนะคะแล้วแต่จริตคนแต่ของพี่มิ้นเป็นพวกรู้หน่อยๆได้นะคะแต่ให้ detail อะไรมากไม่ได้นะคะเราชอบเป็นคนชอบอิสระ แล้วก็ชอบวางมันเร็วๆชอบวางมันเร็วๆไม่ชอบเอาข้อมูลอะไรมาหนักหัวเยอะๆนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะมันก็ <coughs> เนี่ยมารเขาก็อาศัยช่วงที่มันมีกระแสที่ทำให้พลังงานร่างกายนะคะอ่อนแอนะคะก็แถมด้วยเลยนะคะเอาจิตใจด้วยเอาจิตใจด้วยแถมเอาจิตใจให้อ่อนแอด้วยเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณเดือนสิงหาเนี่ยแหละนะคะดังนั้นภายในเดือนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาปล่อยมาทีเดียวนะคะไม่รู้ว่ามีการซ้ำระลอกหรือเปล่านะคะอาจจะมีซ้ำระลอกในช่วงกลางเดือนสิงหาเนี่ยก็ช่วงอาจจะวันที่20เนี่ยซ้ำเข้ามาอีกทีหนึ่งก็ต้องระวังกันนะคะแล้วก็ เวลาส่งออกมาแล้วเนี่ยนะคะจะโดนจังๆกับพวกอ่อนแอก่อนนะกลุ่มอ่อนแอนะคะกลุ่มอ่อนแอร่างกายกลุ่มอ่อนแอจิตใจเนี่ยนะคะแล้วก็ถ่ายทอดเป็นโดมิโนนะคะบางคนเห็นไหมคะบางคนมาล่าหลังกว่าใครเขาเอ้ยตอนที่เขารู้สึกกันที่มีคนมาเม้นเยอะๆนะคะที่มีคนมาเม้นคลิปพี่มินเยอะๆเนี่ย บางคนพวกรู้สึกไวอ่ะพวกมี sixth sense อ่ะเนี่ยจะรู้สึกก่อนนะคะพวกมี sixth sense เนี่ยมันก็คือข้อดีก็คือจะสัมผัสสิ่งร้ายๆนะคะรู้ความคิดร้ายของคนอื่นหรืออะไรเงี้ยมันจะ sense แม่นอะ sense แม่นนะคะแต่ว่าไอ้ sense แม่นตัวนี้มันก็ทำให้ปฏิกิริยาว่าร่างกายเนี่ยมันไวต่อการรับรู้เชื้อโรคไวต่อการรับรู้ไวต่อการป่วยอีกนะคะเนี่ยตรงเนี้ยเพราะว่าเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันเป็นปฏิกิริยาที่มันไวนะคะนั่นแหละมันก็ทำให้ป่วยง่ายนะคะจิตตกง่ายอ่อนแอง่ายซึมซับพวกอารมณ์ที่มาตามแบบหรือแบบยังไงเขาเล่นของกันไว้อย่างเงี้ยคนพวกนี้ก็บางทีก็ปวดหัวไปไหนรู้สึกอับๆมืดๆจะรู้สึกปวดหัวอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นแล้วก็มันจะถ่ายทอดเป็นโดมิโนนะคะพลังงานพวกนี้มันจะถ่ายทอดเป็นโดมิโนนะคะวนไปวนไปวนไปนะคะเหมือนกับว่าเราสมมุติเราในบ้านเรามี5คนอ่ะหัวหน้าครอบครัวโดนไปก่อนนะคะและอีกนั้นถัดออกมาอีก2วันคนนี้โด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 นถ้าคนนี้นะคะ สลายพลังงานไปหรือว่าคนหัวหน้าครอบครัวสลายพลังงานและตั้งตัวตื่นรู้นะคะมาป้องกันตัวเองจากพลังงานนี้มันจะไม่วนกลับนะคะแต่ถ้าเกิดอันนี้ยังอ่อนแออยู่อันนี้ยังสะสางไม่ได้และอันนี้ก็ยังรุนแรงเนี่ยอันนี้มีสิทธิ์ที่จะวนกลับมาดังนั้นต้องพยายามให้ดีนะคะต้องพยายามให้ดีไม่ใช่เรื่องเล่นไม่ใช่เรื่องน่าขำไม่ใช่เรื่องไซไฟอะไรนะคะเรารู้อยู่นะคะเราที่กำลังโดนอยู่เนี่ยรู้อยู่จังๆเลยดังนั้นเนี่ยนะคะจะเชื่อไหมนะคะจะเชื่อไหมและจะป้องกันไหมและวิธีป้องกันคืออะไรวิธีป้องกันคือสร้างสติแค่นั้นเองมันไม่ดีตรงไหนนะคะดังนั้นไม่ได้ลงทุนไม่ได้ลงแรงอะไรเลยนะคะแค่ให้มีสติแล้วก็แค่เจริญไม่ใช่สติแค่ 1 นาที 2 นาทีนะคะแต่สติเนือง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 พยายามรู้ตัวทั้งวันเนี่ยให้ทำแบบเนี้ยนะคะเนี่ยก็คือไม่ได้ไปทำอะไรที่ไหนเลยนะคะดังนั้นคุ้มค่ามากนะคะกับการป้องกันแล้วมันจริงๆแล้วมันจะกลายเป็นฝึกเป็นนิสัยที่ทำให้เรามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ด้วยมันจะทำให้เรามีเครื่องมือในการดับทุกข์ได้ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ต้องการอุปกรณ์เครื่องมือก็อย่างที่พี่มิ้นบอกนะคะให้บูชาผ้ายันนะคะผ้ายันนะคะเป็นสื่อเชื่อมพลังงานเทวะสื่อเชื่อมพลังงานเสด็จพ่อองค์เพชรองค์เทวดาพระอริยบุคคลองค์เทวดาพระโสดาบันพลังงานที่บริสุทธิ์มากๆพลังงานที่บริสุทธิ์ที่ท่านมาอยู่ใกล้โลกมนุษย์แล้วนำพลังงานดีๆมาไว้ให้สื่อเชื่อมของเรานั่นก็คือตัวพยัญนี่เองพยัญของท้าวสมุทรนะคะก็บูชากันได้399 บาทเพียงเท่านั้นแล้วก็ได้ร่วมบุญกับท่านด้วยนะคะก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะคะบูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วแล้วก็พี่มินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนกันละกันฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชไปกดติดตามให้พี่มินกันเยอะๆนะคะแล้วก็ทุกๆช่องทางแล้วก็เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ